สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้ลุงพลสิมาปลูกผักกระเทียมอยู่สวนหลังบ้านพี่น้องเอ้ยปลูกผักกระเทียมยามนี้ก่อนสโนว์สิมาปลูกไว้ปีหน้าเบิ่งเด้อปีหน้ามันก็ขึ้นแล้วนี่เป็นหูเป็นหูเมียแล้วก็หัวกระเทียมเหี่ยลงเหี่ยลงโลดอืมดอกกระเทียมปลูกพี่น้องปลูกไว้ก่อนสโนว์สิมาหนาวแล้วแคนาดาพี่น้องเอ้ยลมบอยบอยมา
แต่ยังบ่ทันหนาวได้อละเดี๋ยวนี้เนาะบางมื้อก็ติดลบบางมื้อก็ยังบวก บวกอยู่เดี๋ยวนี้
เสียบเป็นคุ้มเป็นคุ้มเมียนเฮ็ดเป็นคุ้มเป็นคุ้มเมียน
หลังจากวันอาหัสมันกันสูงสุด อากาศสูงสุดไม่แต่ห้าแต่หกกลางคืนมันก็ลบละปลูกฮีหน่อยนึงก็ได้พี่น้องมัน มันบ่มีปัญหาดอกต้นอันนี้นะพอแต่หัวมันปลูกให้หัวมันบ่จูกบ่ไปนั่นกันก็ได้ สมมุติว่ายามมันแตกใบมันใบมาเราก็เก็บใบมันทิ่ม
จะไปมันไปเฮ็ดสมลีลีลีเอา
เก็บใบมันทิ่มเพราะว่ามันคันใบมันหลายหัวมันก็จะน้อยมันมีแค่สามสี่ใบต้นหนึ่งหลีทิ้งเรื่อยๆปลูกสองสามนานแล้วกินได้เบิดปี
ยามสปริงมันก็ขึ้นมาแล้วยามฤดูใบไม้ผง
สโนว์มันตกเบิดปั๊บมันก็เขียวขึ้นมาเองมัน มันทนหนาวคือหยัง ลบสาวสามสิบมันยังเกิดได้
ปลูกจักหน่อย ฝนตกมาจักหน่อยนี่ขึ้นมาเลย
สโนเปื่อยมันก็เขียวขึ้นมาทีละน้อยละน้อย
ตายไปแล้วพี่น้องถั่วบางอย่างก็เด้อ มันหนาวนะยามคืนมันก็ติดลบ อืมตอนนี้ลุงพลสิ เอาหัวมัน เน็บๆลง
จะปลูกเลิกหน่อยนึงพี่น้องเวลาหากมันออก หากมันออกแล้วมันจะแบบดินมันแข็งเดี๋ยวมือยามสโนมามัน ดินมันเป็นน้ำแข็งนะ ข้างลมนะ
มันพุ่งขึ้นมา
มันกระดุ้งขึ้นมา เพราะว่าหากมันยางลงไปบ่ได้ ปลูกเลิกหน่อยนึง ถ้ามันสโนมันบ่มีมาก็มาเกอเบิ่งแบบ
ปลูกไว้กินพี่น้อง กู กุ้มปี ปลูกโน่นนี่นะสองสามล้านเนี่ย กุ้มเลย
แนวปลูกนี่ไปซื้อมานี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าจะกินของตัวเองปลูกคิดว่ามันปลอดสารพิษนะ ใส่แต่ขี้ไก่ ปุ๋ยก็ฮอดบ่ได้ใส่ซ้ำ คือเราซื้อมาเราก็บ่รู้เนาะว่าเขาใส่หยัง สารเคมีหักหยังสเปรย์สเปรย์บักเบิกบ่จักแหละสเปรย์นะ แมงแมลงพวกนี้นะ มันจะบ่แม่นผักเทียมฝรั่งเด้อตัวนี้พันธุ์นี่นะ มันจะเป็นผักเทียมเอเชียเฮานี่แหละผักเทียมจีน กระเทียมจีนนะ ของฝรั่งบ่มักแม่ลุงพลละบ่มักเด้อ มันกลิ่นแหงเกินเผ็ดเกิน แล้วมันก็บ่หอม มันกินแบบ คิวๆอะ ของฝรั่งเปลือกมันก็แข็งๆ
ซื้อมาเสียบแล้วนานบ่พอดอก มือใหม่ยังมาเสียบอีก มื้อนี้อากาศมันก็บ่หนาวปานใด
เลยวันพฤหัสเออวันศุกร์พฤหัสนี่ยังโอเคเด็กน้อยฮอลโลวีน
ฮาโลวีนวันพฤหัสบ่
อืมยังบ่ได้ไปซื้อของ candy มาไว้กับเดเนี่ย ยังบ่ได้ซื้อขนมมาไว้ให้เด็กน้อยค่ะ
วันพฤหัสวันพฤหัส
วันพฤหัสที่สามสิบเอ็ด October ทุกปี
หลายเฮือนเขาก็แต่งตกแต่ง เอาอิหยังไปแขวนใส่หน้าบ้านเขา เอาบ่ได้เฮ็ด เสียเงินหลายโพดซื้อนั่นนี่มาใส่
แต่ละปีลงทุนซื้อ candy ให้เด็กน้อยก็หลายร้อยอยู่เด้ ตามละสองร้อยดอลปีหนึ่ง นี่ก็คือเฮาเฮ็ดบุญ เฮาทำบุญ เป็นประเพณีของฝรั่ง คันคือบ้านเฮากับวันแจกข้าวนี่แหละ
เขาประดับประดินว่ะ
ห่อข้าวประดับดินนี่นะ ตามไปเข้าโรงเรียนในครูเว้าให้ฟัง
มันปล่อยผีอยู่
เป็นวันที่ว่า จายมพิบาลปล่อยผีออกมาหับของ
เจ้าหน้าที่บาลปล่อยผีออกจากนรก <laughs> บ้านเฮา พวกฝรั่งเขาก็เชื่อคือกันเนาะ
เชื่อกันคริสเตียนเขาก็เชื่อคือกัน
เขาจังเฮ็ด แต่มันนั่นดอกคุมื้อนี้มันเป็นอันธุรกิจไปเบิดละโอเค
อืม
เขาเฮ็ดเพราะว่าเขาจะขายแคนดี้เขา
ขายของเขา
ขายเครื่องอันนั้นอันนี้เครื่อง ชุดอันนั้นอันนี้เขาเขาก็ได้เงินพวกธุรกิจเขา มันก็เป็นประเพณีเลย
กี่แต่ละปีเนาะฮอลโลวีนต้องได้ซื้อเครื่องให้เด็กน้อย
เดี๋ยวแต่ลูกยังแต่ลูกยังน้อย
<laughs> ลูกมันใหญ่แล้วโอ้ ยามลูกน้อยเอาแล้วซื้อชุดอะ จักสิเอาชุด princess แหละชุดได้แหละ ลูกกับลูกสาวด้วยสองคน
สาวใหญ่
ลูกสาวก็ใหญ่แล้วบัดนี้ เป็นสาวบดแล้ว โรงเรียนมหาลัยละ
อืมเบิ่งต้นมะกะปูลุงพลก็ใบร่นเบิดเลยเด้พี่น้อง <laughs> ตัวนี้หามาปลูกใส่ไม้ตัวนี้สองต้น คือสิบ่ตายหรอกเนาะ ต้นนี้กับต้นนั้น
ปีหน้านี่บางทีอาจจะเป็นหน่วยได้นะ
เป็นแหละเพราะว่าเขาตอนเด้ เขาซื้อตัวเขาตอน ต้นบักแพรนี่สิได้ลกถิ่มตัวแพรนี่
ตายแล้วสิตัดทิมแล้วนะบ่รอดแล้ว
ตัวก็ตายมากัดกิน เปลือกมันเลยตายแล้ว
บ่แม่นกระต่ายดอกหนูน้อยๆอันนั้น
โอ้หอดน้ำหนาวแล้วก็เอาเลย เครื่องก็ยังกับกู้เขาไว้เบิดล่ะ สโนมา เก็บไว้เบิดล่ะ ดอกไม้ดอกหยังก็เอาไว้ ข้างใน เขาไว้ข้างนอกเบิด
หกเต็มอยู่ข้างในเด้อบัดนี้
บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
หมากกระถินเป็นหลายเติบได้
เนาะ
อืม
บ่ได้ถ่ายเบิ่งเว้ย
เป็นหลายเติบปีนี้นะกระถินนะเสียดายเอาเข้าไปเอาเข้าไปในคันสั้นเป็นหลายกว่านั้น เพราะว่านั่นก็เป็นลายมากนะ กระถินนะ
นี่เป็นในบ่
สิเป็นอยู่ติว่ามีมากก็ต้องมีในตัว
เอาแหละหมากบ่ตรง
ลูกสาวลุงโพนะมักคือหยังกระถิน พอแม่ไปลาวนี่สร้างแล้วอย่าลืมเด้อหมากกระถินนั่น
ค่อย ค่อยลักเอาหมากอ่อนมากินกับตำบักหุ่ง
<laughs> บอกมันว่าน้อยเห็นบอลมากระถินน่ะ บ่มันว่าไปเกยเบิ่งโหคือมันหลายแท้วะ อีน้อย มักกินกระถินอีตัวน้อยนะ มักในสตอ มักสตอมักสะอม มักผักขาอัน โห
นี่ก็ ผักขะผักส้ม
เกิดอยู่นี่ไงอยู่นี่แต่มักกินแบบนั้น
กินกับตำบักหุ่งมันแซ่บเด้อล่ะ
กินตำใส่ตำข้าวปุ้นเนี่ยโอ้ยมักเลยละน้อย
มักสตอ
สตอนะ อัน กระถินนั้นเพิ่นบ่ฮู้ดอกว่ากระถินน่ะมันมันเขาเอิ้นกระถิน อันมันหยังมามีอันในอัน stinky นะ stinky seed นะ <laughs> ไหนยังเหม็นๆนะมันว่าสตอ คันมันว่าแม่ว่าอันสตอกะ อันหยังนะอันนั้นน่ะสตอหยังนะซาซานนั่นนะ
ฝนสิตกไปแล้วแม่มันสิมืดๆ
มื้ออื่นบ่ได้เห็นว่าเปลี่ยนเป็นมื้ออื่นฝนตกนะ Thursday นะบ่ตกพอดีแล้วเด็กน้อยขอขนม
ฮาโลวีน
บางเทื่อซื้อขนมไว้บักหลายๆอากาศมันบ่ดีฝนตกเนี่ยเขาบ่มาจ้อยเด็กน้อย มาได้น้อย
มันก็บอกก็บอกซุมื้อตัวแม่มันซุมื้อนะ
มันหลุดออกยามเนาะ
ซุมื้อตัวนั้นนะ
มันบ่สนัดโอ้ยก็ใส่ก็ดีเนาะ
พูดซุมื้อตัว
ใส่
แล้วตัวใหญ่บ่ตัวน้อย
ร้านบ่เห็นตัวน้อยมีแต่ตัวใหญ่รวมออกใส่ก็ดีนะนึงเล็บมือบ่เปื้อน
มีหนูทองขาวเลยมันแล่นไปเห็น
มือเหือใส่ดักนะพี่ดูซ้ำแค้นพี่หนูอันฮุกบ้านเฮานะเนาะหนูหยังเขาเอิ้นหนูห่างยาวๆใหญ่ๆนะ
ลูกปุ๊บปานเอาอื่น
ไปปล่อยอยู่พุ่นคันมันบ่ตายไปปล่อยอยู่หม้องอื่นบางปีได้เป็นสาวเด้อ winter มานะฤดูหนาวมาใส่แล้วก็เอาไปปล่อยอยู่หม้องอื่นใส่กับเอาแบบเอาคอกมันใส่ปีนี้ก็สิใส่คือเก่ากินต้นแอปเปิลพี่น้องสิใส่กระต่ายนำปีนี้คอกระต่ายก็ซื้อมาไว้อยู่บ่ได้ใส่ค่ะมามันบ่กินของเฮาก็โอเคดอกอยู่นำกันได้อยู่ซื้อแล้วใส่แล้วเอาไปปล่อยอยู่ป่าพู้นมันมันกินของเฮากินผักกินอันนั้นเบิดคือว่าแหละเนาะคนเฮามันญาติที่ญาติทางมัน
ที่มันเป็นฟาร์มได้อยู่นี่ฟาร์มมักซาลีอยู่แถวนั้น
ข้อยว่าห่างที่บ่อนถิ่มขยะหลายก่อนเขาว่าภูนั้นเป็นบ่อนถิ่มขยะเขาว่าเรือนลุงพลมันจะอยู่ภูทางหน้าบ้าน
โน่โน่ บ่แม่นบ่บ่แม่นขยะ
ทางหน้าบ้านมันจะมีถนนเขาว่ามันถิ่มขยะได้แถวนี้นะ
ข้อยเคยมาซื้อไก่ซื้อ
แต่กี้
ซื้อไก่อยู่ที่นี่เขามีฟาร์มไก่อยู่
พู้นอยู่ลุ่มพู้นจะเว้านะออตตาวาสตรีทพู้นอันนี้มันเป็นทางบ่อนถิ่มขยะอยู่นี่นะอยู่ภูนี่นะกลายเป็นบ้านคนบ่แล้วมาจอกก็มีเด้บางเทื่อมาแต่ทำงานกลางคืนเห็นอยู่
นี่รถกวางเนาะซื่อๆ อืมเพื่อนเขาเจ้าปลูกจ่ายเบิดเลยเดี๋ยวนี้บ่มีฟาร์มมีหยังเลยครับ
นี่เป็นพันหลังคนมั้งเนาะแถวนี้นะล็อกล็อกข้อตัวนี้นะ
อืม
เพราะว่ามันมีโรงเรียนสี่โรงเรียน มันมีโรงเรียนของรัฐบาลสองโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนของพวกคริสเตียนอีกสองโรงเรียนบ่ได้น้อยได้ประมาณพันหลังนี่แหละพันหลังคาเรือนนี่นะกลุ่มนี้บ้องเดียวนะ
น่ะนั่นนั่นลบเลย
เหมือนมันลบดอก
ลบกับเบิดซะบ่น่ะ
บ่เดือนได้ฝนมันสินั่นล่ะ
ต้นนั้น
สิตายซาลารี่จีนมันของฝรั่ง
เดี๋ยวในบ่ได้ขี้นับ
มันพังว่ะ
ฟังแล้วอืมเอาไม้ค้ำอยู่ทั้งมันหัก
ข้างบนมีไม้ตัวนี้ไปไปแล้วนี่
มันได้บอกบอกว่าเอาไม้ค้ำเนี่ยมันก็ยังดีอยู่ตัวนี้เนาะ
มีแต่ขุดอันนี้แล้วก็ใส่คอนกรีตอีกเอาขุดลากมันแล้วก็ห่มคอนกรีตลงอีกแล้วก็เอานะมันมันไม่ได้ใส่อหย่างล็อกไว้นะ
เนี่ยเนี่ยแล้วยังบอกไว้ว่าจะบอกมันเอาไม้ค้ำเนี่ยเห็นมันก็ให้เอาไม้เอาไม้มาค้ำเนี่ย
สิ ยกมันดึงบอกอันนี้
ใกล้สิแล้วแล้วยังน้อยหนึ่งปลูกได้สองนานนานนะบ่ได้ปลูกสักโอเคพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเข้ามาชมคลิปลุงพลคนไกลบ้านขอบคุณหลายๆสำหรับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงพลขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบ๊ายบาย